สวัสดีครับมาดูพระเครื่องวันนี้นะครับ สมเด็จฐานจุดวัดปราสาทปี06นะครับ สมเด็จวัดปราสาทปี06ปลุกเสกพิธีใหญ่ เกจิ ดังหลายองค์นะครับแล้วก็ มีมวลสารเก่าของบางขุนพรหมแล้วก็วัดระฆังผสมด้วยนะครับ นี่เป็นพิมพ์ฐานจุดนะ เนื้อก็จะประมาณว่าเป็นเนื้อเดือดๆนะครับผิวจะเป็น คราบเหมือนน้ำเพิ่งแห้งอะไรประมาณนั้น ฐานจุดวัดปราสาทปี06เอา800นะครับ800 บาท พุทโธน้อยนะครับ ปี11นะหลวงปู่ทิมปู่โตปลุกเสกพิมพ์ใหญ่นะครับสวยๆ หน้าตาติดชัดนะครับ 1,500 บาท ด้านหลัง หน้าตาติดชัดสวยๆเลย 1,500 บาท หลวงพ่อเทียมนะครับนี่เป็นไทยรักไทย เหรียญไทยรักไทยหลวงพ่อเทียมวัดกษัตรา ออกโค้ดซ้ายมือนะครับ ด้านบนเนี่ยเป็นเหมือนเป็นสีผึ้งเนี่ยไม่รู้ว่าเจ้าของหรือเป็นดั้งเดิมอยู่แล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ เอา500 บาทนะครับ500 บาท เหรียญเงินหลวงพ่อยิดนะครับวัดหนองจอก ประจวบคีรีขันธ์นะครับกองกระสาบ ปลุกเสกตลอดไตรมาส2534นะ ปลุกเสก1ไตรมาสนะครับปลุกเสกนานมากนะหลวงพ่อยิดเนี่ย เนื้อเป็นเนื้อเงินด้วยนะครับเป็นเนื้อเงิน บล็อกกองกระสาบนะครับ นะบล็อกกองกระสาบนี่คือคล้ายๆกับเหรียญบาทเรานี่นะจะพระจะไม่ซุบ ไม่นูนมากจะเป็นเรียบๆนะครับเหมือนเหรียญบาท ปลุกเสก1ไตรมาสเนื้อเงินพร้อมกล่องนะ เอาแค่800นะครับ800 บาทนะพอยึดเนื้อเงิน เหรียญพปลเล็กหลวงพ่อเกษมนะครับเอา600 บาทต่อโค้ดนะขวามือพปลหลวงพ่อเกษม600 บาท หลวงปู่ทวดนะครับหลวงพ่อทาบนะปี05นะครับหลังลายกระดาน สวยๆนะได้มาเพิ่มอีก1องค์นะครับ เอา800 บาทนะ800 บาท <coughs> หลวงพ่อแช่มนะครับ หลวงพ่อแช่มไทยรักไทยเหมือนกันนะ วัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมนะครับ หลวงพ่อแช่มหลวงพ่อแช่มเอาแค่350นะ เอา350รวมส่ง หลวงพ่อเอียนะครับหลวงพ่อเอีย หลวงพ่อเอียไทยรักไทยโอ้ไทยรักไทยมี3เหรียญเลยวันนี้ ไทยรักไทยหลวงพ่อเอียนะครับเอา600นะครับ600บาท เอา600บาทไทยรักไทยพ่อเอีย แล้วก็เหรียญ หลวงพ่อเอียนะครับนครหลวงไทยนะครับ นครหลวงไทย หลวงพ่อเอียจมูกโด่งมากนะครับ นครหลวงไทยหลวงพ่อเอีย ปี20นะครับเอา 1,000 บาทนะ 1,000 บาท เหรียญรวงข้าวหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รวงข้าวนะผิวสวยลุ้งๆเลยนะครับเอา900นะ พระสวยผิวออกลุ้ง รวงข้าวเนี่ยเป็นเหรียญยอดนิยมแล้วนะของสายหลวงพ่อยิดนะครับ เอา900 บาท หลวงพ่อปานวัดท่ากระแสนะครับ ปี18นะครับเป็นเหรียญพระพุทธที่หลวงพ่อกวยปลุกเสกนะแล้วมีประสบการณ์เยอะมากนะครับ พื้นที่เนี่ยเขาจะให้เด็กคล้องกันนะเพราะว่าพระราคาไม่แพงแล้วก็เป็นพระพุทธศิษย์นะครับของ อำเภอสรรบุรีแล้วก็เป็นหลวงพ่อกวยมาเสกนะเขาให้เด็กคล้องคือ เวลาหายหรือเด็กทำร่วงอะไรเนี่ยเขาก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามูลค่าไม่แพงแต่พุทธคุณเนี่ยดีมากนะครับ เอา700นะครับมี2เหรียญสวยเดิมทุกเหรียญ เหรียญละ700 บาทนะหลวงพ่อปานวัดท่ากระแส เหรียญละ700คำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำมี2องค์นะครับ คำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำมี2องค์ นี่เป็นแขนจุดบัวไหลจุดนะครับหน้าตาติดชัดสวยๆด้านหลังก็หลวงพ่อก็ติดนะหน้าตาติด นะครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับกดลึกๆแบบนี้นะครับเอา1,200นะ1,200คำข้าว แล้วอีกองค์หนึ่งนะครับองค์หนึ่งเนี่ยจะเป็น เนื้อออกฟูๆนะแต่ก็คลาสสิกนะครับเป็นเนื้อ เขาเรียกว่า ขึ้นไขนะครับขึ้นไขเป็นฟองเต้าหู้นะขึ้นมาเองธรรมชาตินะครับพระเนื้อผง อาจจะไม่ถ้าเผลออาจจะโดนน้ำมนต์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เอา600นะองค์นี้600องค์สวย1,200องค์นี้600เหรียญเงินหลวงปู่ศุขนะครับลงยาเขียวลงยาฟ้านะครับเนื้อเงินปี57นะเขาเรียกว่าเม็ดแตงเนาะเม็ดแตงปี57เนื้อเงินทั้งคู่ออก1,200นะครับคู่นี้นะ1,200ออกจาก เช่าบูชาเนื้อเงินแบบนี้ต้องมี1,500นะครับเม็ดแตง เอาแค่2องค์เอาแค่1,200ครับรูปหล่อปั๊มหลวงปู่เผือกปี15นะครับสร้างสะพาน พระสวยนะ อุดกิ่งนะครับหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับปี15นี่ก็รุ่นประสบการณ์นะประสบการณ์เยอะ พระสวยๆแชมป์เลย 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาท คะแนน ปี15นะครับวัดหนองกาน้ำนะครับหลังยันน้ำเต้านะถ้าเป็นยันเถาะนี่แพงนะ นี่เป็นยันน้ำเต้านะครับเป็น พิมพ์หลังยันน้ำเต้า วัดหนองกาน้ำหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับปี15หลังยันน้ำเต้าปี15หลวงปู่ทิมปลุกเสกคะแนนเอา700นะครับ700 บาท เหรียญหลวงพ่อหวันมี3เหรียญนะครับหลวงพ่อหวัน หลวงพ่อหวันวัด คลองคูนนะครับจังหวัดพิจิตร รุ่นเมตตานะครับเลขโค้ด3738นะ เมตตาบารมี ปี58นะครับทองแดงผิวไฟสวยๆ ทันตัวนะครับพระทันตัว แล้วก็เหรียญเสมาหลวงพ่อวัน นะเสมาชินบัญชรนะครับ เสมาชินบัญชรปี59นะทันตัวเหมือนกัน แล้วก็เหรียญ เมตตานะครับเมตตา น่าจะเป็นเหรียญมันปูไม่ตัดปีกนะครับ3เหรียญทันตัวทุกเหรียญ3เหรียญทันตัวทุกเหรียญเอา700นะครับหลวงพ่อวัน700 บาท แล้วก็มีหลวงปู่เฮงนะครับหลวงปู่เฮงรุ่น8รอบ3เหรียญเหมือนกันนะครับ เจริญพรบนนะครับหลวงพ่อเฮง หลวงพ่อเฮงที่ลึก8รอบนะครับวัด บ้านด่านช่องจอม จังหวัด สุรินทร์นะครับ หลวงปู่เฮง1เหรียญ เจริญพรอันนี้เป็นครึ่งองค์เมื่อกี้เต็มองค์นะครับ8รอบ แล้วก็ รุ่นเดียวกันเลยนะครับ นี่เหมือนจะเป็นป้องอ้อยนะครับหลวงปู่เฮง อันนี้สวยมากเลยผิวเหมือนลายเสือนะลุง 8รอบ เลขโค้ด318 3องค์700 บาทเท่ากับหลวงพ่อวันนะครับ3องค์นี้700 บาทนะ ใครสนใจก็ ทักไลน์มาเลยนะครับเหมือนเดิม นะทักไลน์มาได้เลยนะครับ ID ไลน์นะเดี๋ยว จัดหาก่อน ID Line นะครับ ID Line add Line นะครับ ID Line ACALVETE นะครับ แล้วก็ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับ ถ้าค้นหา ID Line ไม่เจอเนี่ย ค้นหาจาก เบอร์โทร Line นะครับ 0967276947 นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ